สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาฝึกอ่านวรรณคดีลำนำบทที่ 2 ของน้องๆป .2 นะคะ เรื่องนิทานอ่านใหม่ เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมกันนะคะ นี่คือเรื่องของเก่งใหญ่กับเก่งเล็ก และเพื่อนๆของเขา เก่งใหญ่เป็นเด็กชายตัวใหญ่ เก่งเล็กเป็นเด็กชายตัวเล็ก ทั้งสองชอบเล่นสนุกกับเพื่อนๆ เก่งใหญ่ชอบเล่นไล่ล่า เก่งเล็กชอบเล่นซ่อนหา เก่งใหญ่จึงไม่ค่อยอยากจะเล่นกับเก่งเล็ก เก่งใหญ่อยากเป็นผู้ยิ่งใหญ่ อยากมีเพื่อนมาก เวลาจะทำสิ่งใด ก็อยากให้ใครๆมาช่วยทำ เก่งเล็กอยากเป็นเพื่อนกับเก่งใหญ่ แต่ต้องเสียใจ เพราะเก่งใหญ่บอกว่า เราสองคนชอบเล่นไม่เหมือนกัน และฉันก็ตัวใหญ่กว่าเธอ เก่งเล็กนั่งร้องไห้ คุณครูใจดีเดินผ่านมา เห็นเก่งเล็ก จึงถามว่า ทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อน เก่งเล็กบอกว่า ผมเป็นคนตัวเล็ก ไม่มีใครอยากเล่นกับผมครับ คุณครูใจดีเรียกเด็กๆมารวมกันที่ใต้ต้นไม้ และบอกว่า ครูจะเล่านิทานให้ฟัง เก่งใหญ่ถามว่า วันนี้คุณครูจะเล่าเรื่องอะไรครับ คุณครูใจดีบอกว่า ครูจะเล่านิทานอีสปเรื่องราชสีห์กับหนู เด็กๆวิ่งกรูกันมานั่งล้อมหน้าล้อมหลัง ตั้งใจคอยฟังนิทานจากคุณครู